สวัสดีครับ วันนี้มาเตือนนะครับ โชคดาราฉายไม่เคยลงแบ่งในช่องนะครับ ระวังด้วยนะครับ และกลุ่มปลอมเยอะมากนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ อย่าโลภนะครับ เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ เวลาโดนอย่าร้องนะครับ อยากได้ของถูกนะครับ แต่ไม่เช็คนะครับ ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวจะเสียฟรีนะครับ เสียตังค์ฟรีนะครับ เสียค่ารู้เขาอีกนะครับ เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ พี่น้องครับ ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ วันๆเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ ตอบแต่ลูกค้านะครับ บอกว่าช่องนั้นจริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่านะครับ ผมโดนหลอกแล้วครับ อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะโยนให้ใครนะครับ ดูให้ดีเช็คให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าโดนแล้วค่อยมาถามผมนะครับ มันไม่มีความหมายไม่มีค่านะครับ ก่อนที่จะโยนให้ใครนะครับ ก่อนที่จะโอนผ่านใครก็เช็คก่อนเลยนะครับ ไม่มั่นใจคอหานะครับ เห็นหน้าเลยนะครับ ถ้าไม่กล้ารับสายก็นั่นแหละปลอมนะครับ บอกแค่นั้นเองนะครับ ก็เตือนพี่น้องนะครับ ผมเตือนทุกวันทุกเวลาเลยนะครับ เช้าเที่ยงเย็นเลยนะครับ เหมือนเหมือนกินยายาลดไข้เลยนะครับ เตือนแล้วเตือนอีกนะครับ เป็นห่วงพี่น้องนะครับ ไม่อยากให้โดนหลอกไม่อยากให้เสียตังค์ฟรีกันนะครับ ของผมเนี่ยลงในกลุ่มเท่านั้นนะครับ แบ่งในกลุ่มเท่านั้นนะครับ ไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ไม่มั่นใจคอหานะครับ เท่านั้นนะครับ โอเคครับ